เร็วมาก ผ่านไปอย่างรวดเร็ว
ใช่เวลาผ่านไปเร็วมาก
เมื่อรู้สึกเหมือนเพิ่ง first อี พี ไปตอนนี้กลายเป็น last แล้วนะคะ
ใช่ ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้น
ตื่นเต้นใช่
ก็วันนี้จะได้ดูพร้อมแฟนๆ เหมือนตอน อี พี แรกเลยก็
อืม
ดีใจแล้วก็ขอบคุณ
ดีใจ
ทุกคนที่มาค่ะ
รอดู reaction นะคะทุกคนสามารถกรี๊ดได้เต็มที่ กรี๊ดออกมาเลย รู้สึกอะไรกรี๊ดออกมา พูดเลยว่าเป็นอย่างเงี้ยแบบ
อ้าย
เออ มันจะมีเอ่อเขาเรียกว่าสิ่งที่ทุกคนอยากดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สิ่งที่ทุกคนลุ้นด้วย เพราะว่าเรื่องของเรามันจะเป็นแนวมันว่า เรามีนิมิตมาตลอดเนาะว่าเขาจะโดนยิงโดยอันนี้ในงานแต่งใช่
ครับผม
อันนี้ค่ะอันนี้ โดยโดนยิงในงานแต่งวันเนี้ยเราจะมาลุ้นกันว่าเฮ้ยสุดท้ายอ่ะโดนเออจะได้แต่งไหมหรือว่าจะจะโดนฆ่าต่อไป
จะได้แต่งไหม แต่ใส่ชุดแต่งงานมาแล้วนะ
ค่ะ หรือว่าจะแบบตายต่อไปอะไรอย่างนี้ ก็คือต้องลุ้นกันในโรงแต่ว่าสนุกแน่นอนเหมือนที่เคยเป็นมา คือดีใจมากเพราะว่าเพราะว่าเวลาที่ติดเทรนก็คือเป็นการช่วยเหลือกันของของทุกคนเนาะแบบเพื่อนพี่ๆแฟนคลับที่ดูแล้วก็แบบว่าดูไปพร้อมๆกันดูสด แล้วก็กลับไปย้อนดูในไอชีแล้วเขาก็มา feedback กันว่าแต่ละซีนเป็นยังไงหนูจริงๆหนูอ่านตลอดแอบอ่านตลอดแอบซุ่มเป็นไงคะ
ไม่แอบ
ไม่แอบเหรอ
พี่นัทอ่านเลย
ดูเลยเหรอรู้เลย
จำเหรอคะ จริงๆ หนูก็ชอบทุกอัน หนูชอบเวลาแฟนคลับเล่นมุกใส่หนู
อืม
ใช่พูดยังไงเหรอพี่นัทช่วยหน่อย
จริงๆ หนูชอบเวลาที่เขาเอาซีนเราในซีเรียสซีเรียสในเรื่อง เพราะเรื่องเรามันเป็นฆาตกรรมเนาะ คือมันจะมีความระทึกขวัญตลอด
อ่า
แต่เขาจะเอาไปบิดให้มันตลกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อย่างเช่น
อ่ะอย่างอย่างเช่นอันล่าสุดอันอันเดียวกันหรือเปล่า
เอออันนี้นี่ อันไหนอะ
ไม่อันที่อันที่มีเบื้องหลังที่ที่พี่นัทบังไม่ใช่ที่หนูโดนจับ
อ่า
แล้วพี่เฟียต้องยิง
อ๋อ
พี่ฮาเลนต้องยิง แล้วพี่นัทก็บอกว่าพี่อย่ายิงอย่ายิง
อย่าอย่าอย่ายิง อย่ายิงเรา
ยิงเลยยิงยิงยิงเกลียวเลย
ยิงนี่เลย ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
แล้วแฟนเขาก็ไปวาดรูปน่ารักมาก
เออ น่ารักมาก แล้วก็มีอันที่เหมือนแบบว่าจริงๆแล้วเหมือนเราจะโดนคนร้ายแบบจ่อแล้ว แล้ว แล้วคนเนี้ยต้องยืนอยู่ในห้องห้องกล้องวงจรปิด
อ่า
แล้วเขาต้องแบบปิดปากแบบลุ้นมาก แล้วแฟนเขาเอาไปตัดว่าเป็น beatbox อยู่ คือพี่กำลังจะโดนยิงแล้ว พี่พี่ชา beatbox ตึงปะตึงตึงตึงปะอย่างเงี้ย
คือซีรีส์เราดราม่าแต่ว่า
หนูชอบมาก มันทำให้ตลกได้ตลอด
เบื้องหลัง comedy ใช่
หนูใช่ค่ะใช่ แต่จริงๆหนูก็ไกด์เขาเองแหละว่าพี่ชา
สามารถเป็น parody ได้อีกอันหนึ่ง
ได้หนูอยากทำแบบ parody มาก
อันนี้ไม่เคยเล่าเหมือนกันมี ดี เอ็ม มาด่าด้วยฮะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่า
ทำไมอ่ะ
คือแบบไปทำอย่างนั้นกับน้องเกียวทำไมอะไรอย่างงี้เออ
อ๋อ
เป็นภาษาอะไร
อ่าส่วนใหญ่อังกฤษ
อ๋อเหรอ
เขาอาจจะอินเกินไปหน่อยอ่ะจริงๆผมก็ไม่ได้ร้ายผมก็แบบมีเหตุผลของตัวเองเนาะ
ใช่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 
ใช
แต่ว่าก็ก็ดีใจที่เขาอินกับ
่
character ครับผม
แต่ตอนเล่นก็สนุกเนาะใช่ไหม
ตอนเล่นตลกอะ
ตลก <laughs> ออกแนวตลกอีกแล้ว
ฮะ
แต่เขาหน้าร้ายแต่เขาหล่อนะคะ
วิ
อืม
ใช่
บ้า
แต่หนูจะบอกตลอดว่าอย่าทำหล่อเยอะเวลาแทงเวลายิงอะไรอย่าสะบัดผมเยอะมันหล่อ
ไม่ถ้าไม่สะบัดผมอ่ะมันจะลงมาปิดอย่างนี้
แล้ว อ๋ออ๋ออ๋อก็เลยต้องสะบัด เออ
อ่า
เออ
มันหล่อแล้วเดี๋ยวคนคนดูเขาจะไม่เอาใจช่วยหนูเขาจะเอาใจช่วยนี่แทน มีเลยเต็มไปหมดเลยแฟนคลับหนูบอกว่าแบบพี่เฟียสอะไรเงี้ย เออแบบยกโทษให้พี่ทุกอย่างอะไรเงี้ยเออหนูว่าได้อุ้ยไม่ได้เคยนับเลยค่ะ
โอ้โห
ก็จะมีตอนที่แรปกันบนดาดฟ้าเนาะเยอะหน่อย
ใช่
เดี๋ยวกลับไปนับ เดี๋ยวดูใครที่อยากจะนับว่าพี่การันพูดถึงร้อยคำเรื่องให้สามารถดูย้อนได้ที่ไอฉีนะคะ
อ่า
อ่าไปช่วยกันนับเนาะ
เดี๋ยวเขาไม่นับจริง
นับให้หน่อยนะคะว่าทั้งเรื่องนี้พี่การันพูดกี่คำในวันนี้
ๆในวันนี้
อ่ะจริงๆเออเราพูดมาตลอดเนาะว่า
ใช่ ก็คือมันเป็นซีนแบบว่าตอนจบของเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ที่แบบจะ happy หรือไม่ happy ก็ไม่รู้แต่ว่า
แต่ว่ามัน impact กับความรู้สึกมาก
ใช่แต่ว่ามันแบบมัน fulfill มาก
ค่ะตอนที่เล่นมันรู้สึกว่าแบบ คือคือรู้สึกสะใจในฐานะนักแสดงอะไรอย่างนี้
ๆมองไปทางนี้เจอพี่เมย์มองไปทางนี้เจอพี่แชมป์
กดดันอยู่กลัว
เกรงนิดนึง
ไม่แต่
spoil
พูดไม่ได้
เราพูดมาตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนเรื่องนี้จะ on แล้วด้วยซ้ำ
เออใช่
ใช่แบบเบื้อง
แต่ว่าชอบซีนวันนี้มากๆเหมือนกันใช่
เบื้องหลังของซีนเนี้ยก็คือว่านั่งหน้ามอนิเตอร์กันมีน้ำตากัน
ร้องไห้กันหมดผู้กำกับกับโปรดิวเซอร์
เลย
เพราะว่าอาจจะไม่รอด
กับตากล้องร้องไห้กัน ใช่เพราะว่าอุ้ยทำไมเล่นอะไร
หมายถึงว่าเพราะว่าเกียวอาจจะไม่รอด
อ๋ออ๋ออ๋อนึกว่าพวกเรานึกว่าพี่เล่นไม่รอดอะไรอย่างงี้
อ๋อ ไม่ใช่
นึกว่าเธอเล่นมุกว่าพี่
ไม่ใช่
แต่ว่าใจใจหายค่ะหมายถึงว่าหนูเป็นคนรู้สึกว่าหนูชอบหนูหนูไม่ชอบตอนจบของทุกๆเรื่องที่เล่นมาหมายถึงว่าหนูรู้สึกว่าเฮ้ยจบแล้วตั้งแต่ตอนถ่ายเราก็รู้สึกเสียใจแล้วว่าแบบเฮ้ยบรรยากาศกองที่เราแบบเจอทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยมันจะหายไปอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อันนี้ก็จบแต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นใช่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นอะไรใหม่
จริง อันนี้ต้องถามเออเออเออ
ๆอืม
ก็
อืม
เราก็มาดูแรง support
เออ
<laughs> ใช่แต่ว่าถ้าถามว่า ซี เอ็ม ซี จะมีอะไรต่อไปนะครับก็ก็ติดตามได้
อ่า
ครับมามีให้ดูแน่นอนไม่เกิน ไม่เกินตั้งตารอเขาเรียกไงไม่นานเกินรออ่
อ่าไม่นานเกิน
ไม่เกิน
า
รอ
อึดใจ
ไม่เกินอึดใจ
เออ
เดี๋ยวรอดูครับ
ใช่ คือจริงๆหนูรู้สึกใจหายนะคะแต่ว่าเออคือหนูรู้สึกว่าหนูโฟกัสไปที่ว่าทุกคนชอบซีรีส์เรามากแค่ไหนมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกได้เลยว่าทุกคนแบบรักซีรีส์เรื่องนี้มากๆพอๆกับที่เรารักก็เลยรู้สึกว่าดีใจมากๆแล้วอะไรเงี้ยก็ยังเป็น
แผนไปเที่ยว
ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะก็ยังคบกันอยู่ยังไม่แบบยังไม่ลบ
แผนการไปเที่ยว
contact กัน <laughs> ยังไม่อ่าอะไรอย่างงี้ก็ก็มีแผนไปเที่ยว
เดี๋ยวเรามีความ
อ่า
ก็อยากมีนะคะ
น่ารักน่ารักมอบให้ในโปรเจกต์ต่อไปแน่นอน ก็เดี๋ยวเราลองดูกันว่าจะเป็นอะไรครับ
เออ
อันนี้เดี๋ยวเรารอดูในโรงกันได้เลยว่าจะเป็นอะไร เออในโรงวันนี้
<laughs> ตื่นเต้นเกิน
อีกนิดนึงพี่แชมป์หลุดแล้ว จริงๆก็ดีใจค่ะ จริงๆหนูก็เล่นซีรีส์มาหลายเรื่องแล้ว แต่ว่าเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ได้เป็นนักแสดงนำเป็นเรื่องแรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเรื่องแรกที่มีแฟนคลับ
อืมเอา
ไม่ใช่หมายถึงว่ามีพี่แฟนคลับที่แบบมาหามาเจออะไรอย่างเงี้ยใช่ก็รู้สึกแบบขอบคุณมากๆใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ดีใจเหมือนกันดีใจคือจริงๆพูดตั้งแต่ตอนที่ cast แล้วว่ารู้สึกว่าเรื่องเนี้ยที่เขาเลือกมาล้านวงโคจรนะคะเป็นซีรีส์ที่ทำให้เราเห็นเลยว่าผู้หญิงสองคนน่ะสามารถรักกันได้มากแค่ไหนอะไรเงี้ยเออแล้วก็จะรู้สึกดีใจมากๆถ้าเกิดว่าทุกคนดูซีรีส์เรื่องนี้เรารู้สึกไม่เคยสงสัยในความรักของการันกับเกียวขึ้นเลยเนี่ยเราจะรู้สึกว่าประสบความสำเร็จ
แล้วจริงๆแบบ
เยอะไหมคะ
เยอะค่ะมีภาษาอื่นเยอะ
เยอะค่ะ ใช่จริงๆขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนด้วยค่ะคือเรื่องนี้คือแบบหนูรู้สึกว่ามันมันยากทั้งการถ่ายทำยากทั้งแบบ ซี จี หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบขอบคุณที่หยิบเรื่องนี้มาทำนะคะเพราะว่าเพราะว่าก็หนูอยากเล่นอะไรแบบนี้มานานแล้วแบบอยากถือปืนไม่ได้ถือแต่ว่าโดนโดนยิง
ใช่ อืม อยากทำใช่ไหมพี่เมย์
เราก็อยากทำนะเรา
อะไรอย่างเงี้ยอยากทำอะไรแบบนี้
เออพี่เมย์ก็อยากทำพี่แฮมก็อยากทำแล้วทุกคนก็คือใส่สุดทุกคนมีแบบไม่เผื่อใจมีอะไรใส่หมดอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกเป็นผลงานที่แบบภูมิใจมาก
ใช่
อ่าวันนี้ต้องห้ามพลาดเพราะว่าอะไร เราไม่ได้แค่จะดูแบบว่าซีรีส์ของเราล้านวงโคจร Final อี พี อย่างเดียวนะคะทุกคน แต่ว่าเราอาจจะมีอะไรพิเศษ อะไรพิเศษที่แบบว่า
อะไรไม่รู้พี่เมย์มีอะไรพิเศษคะ
เหงื่อแตกแล้วเหงื่อแตกแล้วเออใจเย็นใจเย็น
มีมีเยอะเยอะครับเยอะไหมอยากอยากเล่าเยอะ
มีเยอะใช่ วันนี้เราก็จะได้เจอกันยาวๆนะคะ แล้วก็จะมีแบบ เออฮ่าฮ่าอะไรอย่างนี
อ่าซ้อมละซ้อมเออ้ เออ
แต่หนูไม่ได้ spoil แต่แบบฮ่าฮ่าอย่างนี้ก่อน ใช่ค่ะ คือมีเพลงของตัวเองแต่แบบเป็นไปได้ไหม อ่าเฮ้ยเป็นไปได้ไหมว่าวันนี้จะได้ร้องเพลง เป็นไปได้ไหม
เอ้ยเป็นไปได้
อ่าเดี๋ยวเราติดตามกัน
เป็นไปได้
ไหมคะ
ในโลกนะ
เป็นไปได้
พี่แชมป์พี่แชมป์เบรกแล้ว
เป็นไปได้ไหม